สวัสดีนักลงทุนทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปตลาดและหุ้นการบ้านประจำวันอังคารที่ 7 กันยายนกับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับสำหรับนะครับ SET Index บ้านเรานะครับในวัน อังคารที่ 7 กันยายนนะครับเราจะพบว่าวันนี้เนี่ย นะครับลบไปทั้งหมด ลบ 11.92 จุดครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับอยู่ที่ลบ 0.72% นะฮะ โดยที่ในวันนี้นะครับเราจะพบว่าอย่างหนึ่งนะครับเขาลงมา test ครับ ใกล้ใกล้กับนี่นะฮะเป็นแนวนะครับแนวต้านเก่าซึ่งแนวต้านเก่าตรงนี้ที่เบรกขึ้นมาได้ครับเราจะมองเขาว่าเป็นแนวรับนะฮะเบรกตรงนี้ได้แล้วก็จะกลายเป็นแนวรับใหม่ทันทีเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยทำการ test ลงมาแนวรับแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับว่าถ้าหล่นนะครับแท่งเทียนวันพรุ่งนี้หรือภายในอาทิตย์นี้นะครับถ้าเขาทำการหลุดนะครับบริเวณ 1635 เป็นต้นไปเนี่ยภาพระยะสั้นจะค่อนข้างเสียแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแนว 1635 เป็นจุดที่สำคัญนะครับในการวัดว่าเฮ้ยในรอบนี้เนี่ยของ Set Index บ้านเราเนี่ยครับว่าระยะสั้นเนี่ยมันจะกลับมาลงเกิดขึ้นไหมนะและอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเรามองในภาพของ Elliott Wave ครับเราดูจาก Time Frame Week นะครับ ผมเนี่ย bias อย่างหนึ่งครับว่าเราอาจจะได้เจอนะครับ อย่างหนึ่งเลยคือเราอาจจะได้เจอว่า เขานะครับขึ้น 3 มาแล้วนะครับเวฟ3นะตรง เดี๋ยวผมเริ่มวัดจากตรงนี้ก่อนนะสมมุติตรงนี้เป็น1นะครับ2เนี่ยขึ้น3มาแล้วนะครับขึ้น3มาแล้วเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าตรงนี้ฮะ เป็นโซนที่ MACD ค่อนข้างสูงกับ AO สูงครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเป็น3ได้และตัวที่ confirm ที่เป็น3ได้อีกทีนะครับคือ Time Frame Week ตรงนี้เนี่ยครับการขึ้นมาในรอบนี้ของเขาโมเมนตัมในการขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยสูงครับนะฮะมันยังไม่ค่อยสูงเพราะฉะนั้น ในการขึ้นมาคราวนี้อาจจะเป็นคลื่น5ได้ครับเพื่อจบรอบนะคลื่น5เพื่อจบรอบได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า3กับ5ตรงนี้ครับถ้าเราดูตรงนี้ครับนะฮะลบใหม่นะ ดูตรงนี้ครับ เอาเป็นยอดสุดนะครับจุดตรงนี้นะฮะ นะครับกับยอดนะครับ high สูงสุดตรงนี้นะครับตรงนี้นับเป็น3ตรงนี้นับเป็น5นะครับเราจะพบอย่างหนึ่งครับว่า indicator MACD กับ AO เนี่ยครับทำ bearish divergence นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสครับเนี่ยนะ ทำนะครับ ทำ low สูงขึ้นนะฮะราคาทำ low สูงขึ้นทำ high สูงขึ้นนะครับแต่กลับกันนะครับมีสัญญาณขัดแย้งของ indicator MACD กับ AO ที่ทำหัวต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ครับว่าจบตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น5ได้เพื่อ นะครับลง A ครับ A นะครับขึ้น B แล้วก็ลง C นะครับผม อันนี้คือค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับ Set Index บ้านเรานะครับใน Time Frame Week ถ้าจะขัดแย้งนะครับ ถ้าจะหักล้างนะ ถ้าจะหักล้างว่ามันจะกลับขึ้นไปได้ต่อผมมีมุมมองว่าเบรกแนวนี้นะครับ 1650 ไปให้ได้ครับ Set Index บ้านเราจะกลับมาสวยได้อีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูกันครับว่าในวันนี้เนี่ยครับ สรุปนะครับภาพรวมนักลงทุนเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญเลยครับสถาบันภายในประเทศครับกองทุนกับต่างชาตินะครับกลับมาขายอีกรอบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับโซนแถวแถวนี้ลุกช้าจ่ายรอบวงนะครับเพราะฉะนั้นลองดูหุ้นในพอร์ตของท่านนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นของพอร์ตของท่านยังแข็งกว่าตลาดอยู่หรือเปล่าถ้ายังแข็งอยู่ก็ถือต่อไปได้ครับแต่ถ้ามีสัญญาณอ่อนตัวหรือนะครับหรือว่ามันผันผวนตามตลาดเนี่ยก็ลองพิจารณาดูได้นะครับว่าแถวแถวระยะสั้นแถวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยแล้วนะอ่ะภาพรวมน่าจะประมาณนี้ครับซึ่งจุดถัดไปนะที่ผมมองนะครับว่าจะย่อลงมาได้ผมมีมุมมองครับว่าแถว1568นะครับ1568ถึง1นะครับ543เนี่ยจะเป็นโซนที่นะครับ รอบต่อไปที่ถ้าจะรับอยู่นะครับแนวนี้เนี่ย น่าจะสวยนะแถวแถวแนวนี้ครับอ่ะสำหรับ SET Index บ้านเรานะครับน่าจะประมาณนี้กันนะครับแผนของเราก็คือถ้าให้สวยรอเบรกครับ1650ไปให้ได้นะครับแต่เสี่ยงลงต่อคือโซนแถวนี้ครับถ้าโซนแถวนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นโซนที่รอรับได้นะแต่ถ้าตรงนี้หลุดไปนะครับก็มีสิทธิ์นะครับไปแถว1421ถึง1275เลยก็ได้นะครับอ่ะสำหรับ SET Index บ้านเรานะครับน่าจะประมาณนี้นะต่อไปครับเป็น MAI สำหรับ MAI นะครับจะแข็งกว่า Set Index บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ test อย่างเดียวครับแนว 1 ประมาณ 556 นะครับ 556 ตรงนี้จะเป็นแนว test นะครับอ่ะเรามาดู time ดู Elliott Wave กันนะครับ Mano Wave กันเนี่ยผมมีมุมมองนะครับว่าโซนแถวนี้คือขึ้น 3 แล้วครับจุดตรงนี้อาจจะเป็นลง 4 นะเพื่อขึ้น 5 ไปได้ต่อครับนะอาจจะเป็น 1 ครับ ลง 2 ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ขึ้น 3 แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ 4 ต่อไป x10 เป็นเวฟ5ครับซึ่ง 5 เนี่ยผมมีมุมมองนะครับว่าเป้าง่ายๆสั้นๆเลย 556 ครับจะเป็นเป้าในรอบนี้ของเราหรืออาจจะ x10 ยืดขึ้นไปได้อีกนะครับสำหรับตัว MAI เนี่ยนะเพราะฉะนั้นครับสำหรับตลาด MAI นะฮะ ถ้ารอบนี้น่าจะไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองวัดใหม่นะครับ นะฮะ อาจจะ extend ได้นะครับถึงประมาณ 580 นะครับถึง 680 นะครับอันนี้อาจจะเป็นเป้าหมายเวฟ5ของเราได้นะครับสำหรับ MAI นะค่อนข้างสวยนะครับกว่า Set Index บ้านเรานะเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครที่เล่นหุ้นตัวเล็กอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างน่าไว้ใจมากกว่าหุ้นตัวใหญ่นะครับของบ้านเรานะเพราะฉะนั้นน่าจะประมาณนี้กันนะครับสำหรับ อัปเดตตลาดนะครับผมอ่ะ ต่อไปมาดูหุ้นการบ้านครับสำหรับหุ้นตัวแรกครับ ในสูตร EMA 10-20 นะครับ <coughs> Golden Cross บวกกับมี volume เข้า 2 ล้านขึ้นไปนะฮะ <coughs> ตัวแรกเลยครับคือ TVD ครับ นะฮะ TVD หรือ TV Direct นะครับสำหรับ หุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าลองมองใน Time Frame Week นะครับ เราจะพบว่า ยังไม่ confirm เป็นขาขึ้นนะครับใน Time Frame Week เรามาดู Day กันบ้างนะ Time Frame Day นี่นะครับค่อนข้างสวยนะครับ ตรงนี้ที่ ขึ้นมาได้นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยบวกเป็น 10% เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเรามองนะครับ bias อย่างนี้ครับ เราอาจจะพบครับว่าเบรกแนวต้านเส้นกดตรงนี้ไปได้นะ เพราะฉะนั้นครับมีโอกาสครับว่าลุ้นตรงนี้นะครับ แถวนี้เนี่ยว่าเป็น Elliott Wave คลื่น1นะครับคลื่น1นะฮะ ตรงนี้ 1 ครับ ลง 2 นะครับ และรอขึ้น 3 ครับ ซึ่งคลื่น 3 ตรงนี้นะครับ มีมุมมองว่า volume นะครับควรมากกว่านี้นะ volume ควรมากกว่านี้ แล้วก็ MACD นะครับกลับมาตัดขึ้นและชันขึ้นมากๆนะครับผมอ่ะสำหรับกรอบน่าจะประมาณนี้ครับ โดยเป้าหมาย wave 3นะครับ ถ้าตรงนี้จะเป็น wave 3ให้กับเราได้ ผมมีมุมมองครับว่า เป้าหมายของเรานะครับ ใน wave 3นะ ผมมองว่าอย่างน้อยๆ น่าจะเห็นประมาณ 2 บาทนะครับ 2 บาทนะ อ่ะ ลองมาดูครับว่าแผนการเล่นนะฮะสำหรับ Time Frame Day เนี่ย น่าสนใจยังไงนะครับสำหรับแผนการเล่น Time Frame Day นะฮะ มีมุมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าเข้าเล่นได้ก็คือนะครับเหตุผลที่ว่าเบรกแนวต้านเส้นกดตรงนี้ไปได้แล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้จะเป็นจุดเข้าซื้อของเราได้ครับแถวๆนี้นะเพราะฉะนั้นลองมาดู risk ต่อ reward กันนะครับผม นะฮะจุดเข้าซื้อของเราตรงนี้ครับแต่ risk นะผมมองแนว นะครับแถวนี้เลยซึ่งค่อนข้างลึกนิดนึงครับสำหรับตรงนี้เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นครับลองดูตรงนี้ครับ นะฮะตรงนี้จะเป็นแนวรับของเรานะครับแต่แนวรับค่อนข้างลึกหน่อยนะครับในกรอบนี้เพราะฉะนั้นแนวรับถัดไปนะครับให้ risk ต่อ reward ค่อนข้างคุ้มน่าจะประมาณตรงนี้ครับแนวรับย่อยตรงนี้นะเพราะฉะนั้นครับ แถว 0.98 นะครับจะเป็นแนวรับย่อยของเราเพราะฉะนั้น downside นะครับอยู่ที่ 10% ครับผม downside อยู่ที่ 10% นะแต่ Elliott Wave ขั้นต่ำนะครับที่ผมมองนะว่าเมื่อกี้เนี่ยอาจจะขึ้นไปแถว 2 บาทได้นะครับเพราะฉะนั้นนะมีโอกาสนะครับว่า upside ถ้าขึ้นไปขึ้น 3 ได้จริงเนี่ย upside ไกลๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ 83% เลยนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเรามาลองดูตรงนี้กันดูงบกันนะฮะ ถ้างบ turnaround ได้นะครับ ก็จะ เป็นตัว confirm นะครับว่ามีสิทธิ์นะครับที่จะขึ้นอ่ะสำหรับงบนะครับ เราจะพบว่านะครับ ไตรมาส 2 ปี 64 นี้กลับมาลบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่กลับมาขึ้นได้อาจจะมี story นะครับ หรือเกิดการปั่นหุ้นขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าสนใจตัวนี้จริงๆนะครับ สนใจนะครับ ให้ความสำคัญที่ risk ไว้ก่อนว่า 10%ท่านรับความเสี่ยงตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ารับความเสี่ยงตรงนี้ได้ก็จัดได้นะครับผมอ่ะไม่ได้ชี้นำในการลงทุนนะครับ แต่ เป็นแผนนะครับ แชร์มุมมองนะครับอ่ะตัวต่อไปครับเป็นไทยคมครับ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรา นะครับเราดูกันมาบ่อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแผนของเรานะครับ แต่เดิมแล้วเนี่ยคือเล่นเบรกตรงนี้ครับ และตอนนี้เนี่ยเบรกมาได้แล้วครับ แนว 11.80 ครับนะฮะ 11.80 upside 11%ครับ หรือเป้าราคานะครับ 13.2 บาท หรือ cut loss นะครับ 11.3 หรือ downside อยู่ที่ 4.24%เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ไทยคมครับ ตอนนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็เพราะว่าเบรกแนวต้านย่อยตรงนี้ไปได้แล้วนะครับ รอเหลืออย่างเดียวครับว่าเฮ้ยจะกลับมา retest ได้หรือเปล่านะครับ ถ้า retest กลับมาได้ก็ไปได้อีกครับ ซึ่งเป้าสั้นๆผมมอง 13.2 นะครับผมอ่ะสำหรับไทยคมน่าจะประมาณนี้กันนะครับ ต่อไปครับเป็น AGE ครับ นะครับสำหรับ AGE เรามาดู Time Frame Week กันก่อนนะครับ Time Frame Week เราจะพบว่าตรงนี้นะครับขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นมาตรงนี้นะครับผม assume ได้นะครับว่าอาจจะเป็นคลื่น3นะหรือคลื่น1ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยรอบย่อนะครับ ย่อลงมาแล้วนะ ย่อลงมาแล้วควร ถ้าจะให้เล่นหน้าเทรด buy on dip เนี่ยครับควรเข้าซื้อแถวนี้ได้แล้วนะ แต่เป้าล่ะ เป้าราคานะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะครับ เป็นคลื่น1นะครับ หรือคลื่น3เนี่ย ถ้าตรงนี้มาลง2นะ ต่อไปที่จะขึ้นได้นะครับ ลองมาวัดเป้ากันนะครับอ่ะ นะครับ ผมวัดรอบสวิงตรงนี้นะครับ จะพบว่าเป้าราคานะครับ จะอยู่ที่ 5.46 นะครับ 5.46 นะครับ เป้าหมายนะครับ 5.46 นะครับอ่ะเรามาดู time frame day กันก่อนครับ หากเป็นคลื่นนะครับ หากเป็นคลื่น3เนี่ย ผมมีมุมมองว่านะครับ ลองขอกลับไปดูใหม่นิดนึงนะ ถ้าตรงนี้ confirm เป็นคลื่น3ครับ ก็จะมีสิทธิ์ extend ขึ้นเป็น คลื่น5 ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วเป้าตรงนี้นะครับ ควรขายทันทีนะ ถ้าตรงนี้เป็นคลื่น5นะครับ แต่ถ้าเป็นคลื่น3เมื่อไหร่ก็ run ไปได้ต่อได้นะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าตัวนี้ยังกลับมาสวยนะครับ ก็สามารถถามผมได้นะฮะอ่ะ สำหรับ Time Frame Day ครับ แผนในการเข้าเล่นนะครับ ถ้าให้โอเคมากจริงๆครับ ผมมีมุมมองว่า นะครับเบรกแนวต้านเส้นกดครับ นะฮะ เบรกแนวต้านเส้นกด ผมมีมุมมองว่าตีนะครับ เอาปลายไส้ตรงนี้ไปปลายไส้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดเข้าซื้อของเรานะครับ ผมมีมุมมองว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเข้าซื้อนะครับ 3.40 รอเบรกครับ 3.40 นะฮะ ให้ ไปให้ได้นะครับ ถึงจะสวยอ่ะแถวแถว3.40 นะอ่ะโอเคครับ แนวนี้นะครับ แล้ว นะครับ จุด cut loss ของเราจะอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ลองดูแนวต้านย่อยนะ จะเป็นตรงนี้ครับปึ๊บนะครับ ประมาณ 3 จุดนะครับ 02 ครับ เพราะฉะนั้นครับrisk ต่อ reward นะฮะ ตัวนี้ถ้าจะเล่นเล่น time frame week ได้อยู่นะครับ risk จะอยู่ที่ 11.18%ครับ และ reward นะครับ ถือ run ได้ยาวๆเนี่ยไม่ขึ้น 3 ก็ขึ้น 5 นะ จะมีเป้าหมายอยู่ที่ 60%ครับ หรือเป้าราคาอยู่ที่ 5.46%เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างคุ้มมากนะครับ ถ้าได้ต้นรอบนะ มีโอกาสเป็นต้นรอบได้นะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ลองดู time frame day confirm นิดหนึ่ง อ่ะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะ ตัวนี้ก็รอลุ้นอีกทีครับ รอเบรกแนวนี้ค่อย follow ตามได้นะครับสำหรับ AGE ต่อไปครับ ARIP ครับ สำหรับ ARIP ครับ ตัวนี้นะ Time Frame Week มาดูกันก่อนนะครับ Time Frame Week เราจะพบว่าชันขึ้นมาได้ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่ชันมาได้ตรงนี้ฮะ MACD กับ AO เป็นไงฮะ นะครับทำ High สูงขึ้นนะครับ และ High สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผม assume นะครับว่าเป็นคลื่น 3 แล้ว เพราะฉะนั้นนับนะครับ ตรงนี้เป็น 1 ได้ครับ ลงมา 2 ครับ และตรงนี้ขึ้น 3 และ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีแลบลงมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะ assume ได้นะครับ เป็นคลื่น 4 แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาดูเป้า wave 5 กันครับว่ามีโอกาส extend ได้ถึงขนาดไหนนะฮะ ลองดูครับปึ๊บ นะครับสำหรับเป้านะครับ wave 5เนี่ยผมมีมุมมองนะครับว่าอาจจะขึ้นไปได้แถวบริเวณ 1.56 ครับถึง 1.92 นะ สำหรับตัวนี้เนี่ย time frame week ค่อนข้างสวยเลย แต่ time frame day ครับนิสัยเขาค่อนข้างเสียนิดนึงนะ ที่ลากขึ้นมาได้ตรงนี้ครับ และสุดท้ายตบลงกลับมาครับ ซึ่งตบลงกลับมาตรงนี้นะ เรามาดูกันครับว่า ยังอยู่ในกรอบนะครับ ยังอยู่ในกรอบปึ๊บนะฮะ นะ ยังอยู่ในกรอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ ตัวนี้ครับ ถ้าเราเล่น buy on dip เนี่ยจะสวยไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้นะครับ ถ้าจะไล่ราคาแถวนี้จะไม่เหมาะนะครับ นอกเสียจากนะครับ เราจะ เล่นนะครับ ตรงนี้ครับ แถวนี้เล่นได้อยู่นะครับ เล่นได้อยู่ เพราะฉะนั้นครับ risk จะค่อนข้างลึกนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นลองวัดครับ จุดตรงนี้นะครับ แถวนี้เข้าซื้อได้นะครับ ที่ผมตีแนวต้านเส้นกดไป นะครับ แต่ risk จะค่อนข้างลึกครับ จะอยู่ที่ 0.77 ครับ หรือ downside อยู่ที่ 18% นะฮะ แต่นะครับ upside อยู่ที่ 64% นะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างคุ้มครับ แต่แค่ risk ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะสำหรับตัวนี้อ่ะตัวถัดไปครับ SK นะครับ ตัวถัดไป สำหรับ SK นะครับtime frame week นะครับ เรามาดู time frame week กันก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ การขึ้นมารอบนี้ได้เผลอๆนะครับ อาจจะเป็น นะครับขึ้น 3 แล้วก็ได้นะ นี่ครับ 1 นะครับ ลง 2 เพื่อขึ้น 3 ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นย่อลงมาตรงนี้เป็นขึ้น 4 นะครับ แต่ 4 จะต้องไม่ overlap 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าผมนับเป็น 1 นะ จะเข้าไม่ได้นะครับ จะไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะ assume ได้ว่า เป็น wave 1 แล้วนะครับ ประกอบ wave 1นะครับ ขึ้นมาเป็น wave 1ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือ 1 ย่อย 2 3 4 5 ครับ ลองมานับกันดูนะฮะ ปึ๊บนะครับ 1 ครับ ลง 2 นะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะ ตรงนี้จะยังไม่ชัดนะ ผมมองนะ ยังไม่ชัด ตรงนี้อาจจะเป็น 3 ก็ได้ แล้วก็ ไม่ชัดครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ชัด เพราะฉะนั้นถ้า wave ไม่ชัดตรงนี้นะครับ ภาพรวมตรงนี้เลยเนี่ย เป็น 1 ได้ครับ เพราะ wave 1 จะเป็น wave ที่ไม่ชัดนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ มีโอกาสเป็น wave 1 ได้ และลงมาตรงนี้เป็น wave 2 นะครับ นะ ตรงนี้เป็น wave 2 เพราะว่า CCI นะครับ เกิด hidden bullish นะครับ เกิด hidden หรือเปล่า อ่ะ ไม่เกิดขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ time frame week ค่อนข้างนับยากนิดนึงนะครับ งั้นเรามาดู time frame day กันนะครับ Time frame day ผมว่าผมน่าจะเจอแล้ว time frame day วัดง่ายกว่านะครับ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ครับ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ นะครับ เราน่าจะเจอ 5 ไปแล้วนะครับ 5 แล้ว นะครับ และตรงนี้ก็ นะครับ อาจจะเป็น A ขึ้น B นะครับ แล้วตรงนี้ลงมา C แล้วนะครับ นะฮะ ดีดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสำหรับ SK นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ถ้าเล่นตามได้นะครับ ผมมีมุมมองว่าเล่นตามเทรนด์ครับ Channel EMA 25 Close Low High นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ขึ้นได้อยู่นะครับ แล้ว volume ค่อนข้างเข้านะ ตอนนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ก็ถ้า trend following นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูเป้าราคากัน เป้าราคานะครับในรอบเนี่ย รอบสวิงตรงนี้นะครับ ผมมีมุมมองนะว่าเราอาจจะมีเป้าขายอยู่ที่ 1.48 นะครับ 1.48 เพราะฉะนั้นจุดเข้าซื้อแถวนี้ได้ครับ แล้วก็ 1.48 นะครับ upside 13% ครับ แต่ downside เนี่ยน่าจะลึกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีมุมมองว่า cut ตรงนี้ครับ แนวต้านย่อยออกขออภัยครับ แนวรับย่อยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ risk จะอยู่ที่ 9.23% ครับ แล้ว upside จะมีอยู่ 13.85% นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับ SK นะครับ นับ wave ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ผมมีมุมมองนะว่าถ้าจะยืดขึ้นได้ก็ยืดขึ้นตรงนี้ครับ รอลุ้นอีกทีว่าตรงนี้เบรกขึ้นไปได้เปล่า ถ้าเบรกขึ้นไปได้ test high เดิมครับ high เดิมขึ้นไปได้ก็ไปเป้าถัดไปครับ 2.22 นะ อ่ะ SK น่าจะประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น MJD ครับ Major Develop นะครับ ตัวนี้เนี่ยวันนี้ค่อนข้างบวกเยอะนะครับ 8%เลยทีเดียวนะฮะ เรามาดู Time Frame Week กันก่อนนะครับ Time Frame Week ผมมองนะว่าเราอาจจะเจอคลื่น 1 แล้วก็ได้นะครับ และลง 2 รอนะครับ confirm ขึ้น 3 ครับ ซึ่งคลื่น 3 ตรงนี้ผมมีมุมมองนะครับว่ารอเล่นเบรกครับ 2 จุดนี้ไปให้ได้ก่อนนะ จะ confirm ขึ้น 3 ได้นะครับ เพราะฉะนั้น MJD นะครับ ถ้าอยากเล่นเล่นใน Time Frame Week นะครับ จะสวย หรือไม่งั้นนะ Time Frame Week มองอีกจุดหนึ่งผมมีมุมมองนะครับว่าเบรกแนวต้านเส้นกดไปได้แล้วนะครับ เบรกไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นเล่นสั้นเล่นได้ครับ เป้าในการขายทำกำไร ผมมีมุมมองว่า 2.13 นะ ค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น Risk ต่อ Reward ไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะฉะนั้นไปเล่นรอเล่นแนวกรอบนี้ครับ เบรก 2.3 ไปได้จะสวยเลยครับ เบรก 2.3 ไปได้ เป้าอีกทีไปตรงไหนนะครับ ก็ 2.88 ครับนะ 2.88 เพราะฉะนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ลองดูครับ ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้นะ เป้านะครับ 24% นะครับ ขอเบรก 2.30 ไปให้ได้ก่อนนะครับ ถึงตัวนี้ถึงจะน่าสนใจนะสำหรับ MJD ต่อไป RT ครับ นะฮะ RTO นะครับค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ปึ๊บมานะครับตรงนี้เนี่ยเข้ามาแล้วครับเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเล่นหน้าเทรด buy on dip ครับตรงนี้เนี่ยหน้าเข้าซื้อแล้วเรียบร้อยนะ แต่นะครับถ้าตรงนี้ assume ว่าเป็นคลื่น1นะครับแล้วเพื่อลง2ต่อไปจะเป็นคลื่น3ได้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวลองมาวัดเป้ากันนะครับ ประมาณ Fibo 1.618 เนี่ยจะอยู่ที่ 3.56 ครับเพราะฉะนั้นนะฮะ upside นะครับแถวแถวบริเวณนี้นะครับ upside ไป 3.56 เนี่ย 57% เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสวยครับเรามาดูนะครับ time frame day กันว่าจุดเข้าซื้อนะครับเข้าซื้อได้จากเหตุผลอะไรบ้างนะ นี่ครับ นะครับถ้าจะเล่นชุดนี้ครับเล่นชุดที่เบรกแนวต้านเส้นกดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยครับมีแรงขายลงมานะครับเกิดแท่งเทียนแดงยาวเฟยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอกลับมาขึ้นได้ครับบริเวณประมาณสัก 2.32 ขึ้นไปนะครับถึงจะสวยนะครับจุด cut ผมมองนะครับถ้า 2.3 32 รับไม่อยู่และลงไปต่ำกว่าประมาณ 2.26 นะครับจะเป็นจุดขายของเรานะครับประมาณนี้ฮะ เอาแนวตรงนี้นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นครับ Risk ต่อ Reward ครับ ปึ๊บ นะครับจุดนี้นะฮะ56 take profit นะครับส่วนตรงนี้เนี่ย cut loss ครับ9นะครับ upside 9 downside 6% นะครับ risk ต่อ reward ก็ค่อนข้าง ไม่ไกลกันมากนะครับแต่ถ้าจะเอาสวยจริงๆอาจจะวัดไปตรงนี้ครับเป้าตรงนี้นะ 16% ครับก็มีสิทธิ์ไปได้นะครับถ้าตรงนี้เบรกได้อยู่แล้ว volume มานะผมมีมุมมองว่าขอ volume มานิดหนึ่งนะครับเบรกตรงนี้ยืน pullback กลับขึ้นไปได้นะครับแต่ volume มาถึงจะสวยนะครับสำหรับ RT เพราะฉะนั้นตัวนี้รอเบรกขึ้นอย่างเดียวนะครับอ่ะและตัวสุดท้ายครับสีมาศครับ สำหรับสีมาศนะครับ สีมาศนะครับผมมองว่ารอบนี้เราอาจจะนะครับเราอาจจะเจอคลื่น3แล้วก็ได้ นะครับนับยังไงนับตรงนี้ครับเป็น1ครับลง2นะครับและการขึ้น3ตรงนี้นะครับมาพร้อม volume MACD ต้องมานะเพราะฉะนั้นแถวนี้ครับเป็นคลื่น3ลงมา ซึ่งลงมาตรงนี้นะครับผมมองว่าอาจจะลง4มาแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมขึ้น5ครับแต่ขึ้น5ตรงนี้ขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับผมมีมุมมองตรงนี้ครับว่า คลื่น5มีสิทธิ์นะครับว่า อย่างน้อยครับ high เดิมครับ หรือนะครับเป้าขึ้น 5 จะอยู่บริเวณนี้ครับ นะครับโซน 7.75 ถึง 9.55 ครับ จะเป็นเป้าขึ้น 5 ให้กับเราได้นะครับ โซนตรงนี้ เพราะฉะนั้นครับตัวนี้เนี่ยถ้าวางแผนการเล่นนะฮะ เราไปดู Time Frame Day ครับ เหตุผลในการน่าเข้าเล่นนะครับ ที่พักตัวรอบนี้นะ ผมมีมุมมองว่า volume นะครับ ก็มีแรงซื้อน่าจะเข้ามาเก็บราคาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน่าสนใจ แต่ถ้าจะซื้อนะครับ ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ผมมีมุมมองว่าเบรก 6.25 ไปได้ครับ รอเล่นเบรก 6.25 ไปได้นะฮะ ถึงจะสวยนะครับผม เพราะฉะนั้น Risk ต่อ Reward ครับ เป้านี้ครับ 6.25 เป็นเป้าในการซื้อนะครับ ส่วน Upside อยู่ที่ 7.75 นะครับ อย่างน้อยประมาณ 64% นะ หรือ นะครับ อาจจะไปถึง ตรงนี้เลยก็ได้ครับ 52% นะ เพราะฉะนั้นลอง เป้าใกล้ๆก่อนนะครับ 24% นะครับ และ downside นะครับ รอนะครับ หากหลุด 5.95 ตรงนี้ไปได้นะครับ และยืนกลับมาไม่ได้ต่อเนี่ย cut loss ได้ครับ วางแผน cut loss ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย นะครับ upside อยู่ที่ 24% ครับ ส่วน downside จะอยู่ที่ 4.80% นะครับสำหรับสีมาศนะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างสวยครับ แล้วก็มีstory เรื่องราวของการแจก warrant นะครับนะ เพราะฉะนั้นรอลุ้นกันครับว่าถ้าเบรกแนวนี้จะสวยนะครับ จะกลับมาสวยได้นะครับสำหรับสีมาศอ่ะสำหรับนะครับ สำหรับสรุปตลาดและหุ้นการบ้านนะครับ ประจำวันอังคารที่ 7 กันยายนก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ให้ผมลองดูหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ใน YouTube กันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับนะ